บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ด ตรงกับวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพระพุทธเจ้านาย Narongchai Kheawkhum ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาธยายมนต์ต่อไป สมันตาจักว บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุริราชัสสะสุนันตุ สัคคะโมคคัง สัคเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเต จันตะริเควิมาเนทีเปราเชตคาเม ตโรวนาคาเนเคหะวะทุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชราธราวิสเมยักขคันธปนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง สาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกโลอายัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวะรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเม โหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะ สัพพปาณินังปูเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุ สัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปาณินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะ สุขายะสัพพปาณินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอรโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตถะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกตาหุตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเอนะภควาเตนุปสังกมยมะอุปสังกปิตวาภควโตสันติเกปัจเจกทาถาภาเสยมาติอรโคตาเทวตาสยถาปินามะภรวาปุรโสสัมมัจจิตังวาพาหังปสารยะปสารตังวาพาหังปสัมมิเชยะ เอวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคารังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหอิมัง ธัมมสมยังเทวตาเยวะอปราชิตสังคันติอรโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคารังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุมกัส อุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิกเหตวะอินทรยานิละขันติบัณฑิตาติ อาดาโขปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหันจะมะเมชาเตจารติสุทธาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอาดาโขปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาถังอภาสิเยกิจิพุทธังสนังคตาเสนาเตกมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาดาโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุจะ โลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิริยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัง มนสิกโรถาภาสิสาปิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยถภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิลิขพลังปหิตตาสมหิตาพุถุสีหาวะสันลีนาโลมหังสาพิสมโนโอทาธรรมสาวสุทธาวิปัสสนมลาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกบลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาทภิกโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอาถสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอะมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันทมัทธขุงทิสาสภา ภุตาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวักขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัตตาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตเวชานาถภิกขโวเยโวหังกิริยิสามิ คิลาหิอนุบุปโสสัตตสหัสสาวายขาคุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุมันโตวันวันโตยัสติโนโมธมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังชะสหัสสะเหมวตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุมันโตวันวันโตยัสติโน โมธมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังสาตาคิลา ติสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุมันโตวันวันโต ยัสสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสะสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลสนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปัสสติกุมพิโลราช คหิโกโสปากาสปติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปสรติคันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัสสะพหโวอินทมานามหปราอิทิมันโตชุติมันโต วันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสัง วิ ติสังราชาวิรุณโหตปปัสสติกุมพนานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัสสะพหโวอินทมานามหปราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัสสะพหโวอินทมานามหปราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัสสะพหโวอินทมานามหปราอิทิมันโตชุติมันโต วันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทัตตระโถทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันตตมานาอถังสุวเนกปรวัตเวเตสังวายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสัทธามายากุเกนตุเวเกนตุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโตจะกินนุมันตุนิมันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชา ชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะทิมพระโรสุริยวัชสะเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทมานาภิกโมภิกุนังสมิติวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตชกากัมพะลสตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาสตรัฏฐาจะอาคูนาคายสติโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเอเตสนามังอภยันตทานาคานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสนะหิวัจยุปวหายันตาสาคาสุปันนา สารณมะกังสุพุทธังชิตา วชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนะมุจิสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภริงเสนังลาหุพัทธนุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวานัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหเมตตาการุณากายิกาอากูเทวายัสสิโนตเสเตตถากายตเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุมันโตวานมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนางเวนทูจะเทวาสารีจะอาสมาจะ ทุเวยะมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวาลาหกาวสูนางวาสโวเสโตสโกปาคาปุรินโททัสเสเตตถากายตเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุมันโตวันวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางอาทาคูสหภูเทวาชละ มัค คิสิขาลิวะอริธกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจราอากูอากู วาสวะเนสิโนทัสเสเตสถากายตเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุมันโตวันวันโตยตติโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสติโนทเสเตสถากายตเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุมันโตวันวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสสาสหโอทาตะไคหาปโมกขาอาคูเทวพิจคณาสทามัตตาหาระ คชามิสกาจะยัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตสถากายตเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังเขมิยาตุชตายามากันตกาจะยัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอากุอัฏฐโกปรินิมิตาทเสเตสถากายตเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สันเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสริสาสหปาวุฒชาติมคีลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมโตจะปุตโตอิติมโตสหสันนังกุภารโรติโสจะโสปาคัสมติงวนังสหัสพมโลกานา มหาพมาพิติตติอุปปันโนชุติปันโตพิสมากายโย ยะสัสสิโสทัสเสตอิสราอาคูปัจเจกะวะสวัติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเปภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันสามันิยังเอถาคาถะปันธะลาเคนะพันธมัทโวสมันตาปริวาเรตะมาโวเมจิตตาโกจินังอิติตตมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาปรมาหันจะสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตชวิสุตโต ตถาโสปัจจุทาวัตถิสังคุโธอัสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอามันติยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทว มาระเสนาอภิกามิเต วิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตราเคหิปกกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิจตสังฆามาพยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนตยธรรมิกา เตชะปสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคกาสมุนทาภูตุงคังคาจะสพรัมมะชัยยปสิทธิภวันตุเตชัยยชัยยตรณีตรณีอุณทีอุณทีนทีนทีชัยยชัยยะ คะคนระตนละนิไสนิไรไสเสนะเมรุราชพล นรชีชัยยชัยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปิศาจภูตกาลีชัยยชัยทุนนิมิตา โรคีชัยยชัยสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยชัยวรุณ มุข สาตราชัยยชัยจัมปาตินาคะ กุละคันทกชัยยชัยคันชคนนะตุรุงสุกระภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยยชัยวรุณะ มุขยาตาชิตะชิตะ เสนารีปุณสุธีนรดีชัยยชัยสุขาสุขาชีวีชัยยชัยตลนีตะไลตะเลสทาสุชัยยชัยยชัยตลนีสัตตินสทาชัยยชัยมังคลา กัญชาภวะเคชัยยชัยวรุณะยะเคชัยยชัยลักเสสุละ ภุชเตชาชัยยชัยพมเมทคนาชัยยชัย ราชาธิราชสัชัยชัยยชัยปัทวิงสัพพังชัยยชัยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชัยยชัยมเหสุโลหโรหรินเทวาชัยยชัยพรหมาสุรโคชัยยชัยนาโควิรุณหโควิรูปโคจันติมา รวิอินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคีวายโยจะปชุนโห กุมารโรทตระโถอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโน สาวกาสัพพาชัยรามโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปีพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสะจะไป มโตปราชโยอุตโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพัมมคณามเหสิโนชโยปีพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุตโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปีพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุตโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปีพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุตโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุพรรณคณา มะเหสิโน ชโยปีพุทธัสสะสิริมโต อะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปีพุทธัสสะสิริมโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสัพพรัมมคณามเหสิโนชยนโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังครังสุปภาตังสุหุติตังสุขโน สุมุตโตจะสุยิตทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาราพันตันเทปทักขิเนเตอัตรัตถาสุขิตาเวรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหาสัพเพหิยาติปิสุนันตุพนโตเยเทวาอสมิงท่าเนอติกตาทีคายุกะ ยุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานัง รักขันตุชินะสาสนังยากาจิปทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจินตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามะสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติ ทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุตานีกโรติสเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมะอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาขเมยยะนปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาตีตัมปะหีนันตังอัปปันนันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาก็ยังไม่มาถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามนุปโรหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัชเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญังมรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้ในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตวตันติตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอติกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมอนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตาควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวาประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจามริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวะหังมริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภะเตหิ กตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุ ภนโตเยเทวาอัสมิงท่าเนอธิกตาทีฆายุตา สัทธาโหนตุสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอญาติกาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสายะสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะยะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัน ขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชฌันตุโว บทสวดหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรจะหิงจะหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเรเทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิกมาจะอิสราสัพพาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะราภุชาเยปิอันนสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิตุกัสสกโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติพุทธกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุดโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิริยาทานังละทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาวิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพรังอนันตานันตเตชนะรักขามันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพรังอนันตานันตเตชนะรักขามันทามิสัพพโสสัพเพพุทธา ปรปตาปเจกนันตยังพรังอนันตานันตเตชนะรักขามันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพรังอนันตานันตเตชนะรักขามันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพรังอนันตานันตเตชนะรักขามันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลัง อรหันตานันตเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลัง อรหันตานันตเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้สร้างจัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ